มันไม่จำเป็นว่าเราต้องมีเงินก้อนใหญ่ พอทำทำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีเครดิตการค้า ไม่สนใจว่าคุณจะทำยังไง ผมสนใจแค่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันจะเป็นยังไง We are developer ฮะ not contractor ทำโครงการอยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับทำสองโครงการครับรสลินกับสิรินรดา มันเริ่มใหม่เลยแล้วกันนะฮะ เริ่มจากเล็กๆ เพื่อเรียนรู้ process ก่อน ก็ถ้าเกิดเริ่มต้นใหม่ก็ขอแค่มีกำไรครับขายก่อนเลย <laughs> เอาตังค์ก่อน วิธีการจริงๆ มันไม่จำเป็นว่าเราต้องมีเงินก้อนใหญ่ พอทำทำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมีเครดิตการค้า เราสามารถที่จะมัดจำแค่มัดจำสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยฮะต่อรองได้หมด สมมุติว่าถ้าเกิดบ้านหลังหนึ่งประมาณสักเจ็ดแสนบาท ประมาณห้าสิบหกตารางเมตร ค่าต้นทุนค่าที่ดินก็ประมาณสักสามแสนบาท ตัวก็ประมาณสักแปดหมื่นบาท ก็เป็นล้านกับแปดหมื่นบาท ราคาขายก็ หนึ่งจุดห้าเก้า อะไรเงี้ยฮะ แต่ก็คือเราก็เปรียบเทียบกับตลาดข้างเคียงก่อน เขาขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่งั้นจะกลายเป็นขายหมู ตอนผมเปิดเนี่ย ขายกระดาษก่อนได้เลยนะครับ มีแค่แบบก็ได้ ยิงแอดเลย แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ไต่ระดับเอา เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เหลือไว้หลังนึง เก็บ waiting list เผื่อมีลูกค้าหลุดก็เอาเจ้าใหม่เสียบไป การเงินครับ ก็คือตัวของวิศวกรหรือสถาปนิกทั้งหลายแหล่นะครับ วัดจากตัวเอง คือคิดว่าตัวเองเก่ง แต่ความผิดพลาดคือไม่เก่งการเงินไม่เก่งบัญชีครับ แต่ว่าจริงๆตัวนี้เป็นหัวใจหลัก ทุกอย่างอยู่ที่เงินครับ <laughs> อยู่ที่เงินกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์ทางการเงินได้ ตั้งแต่ในกระดาษเราก็ success ไปแล้วครึ่งหนึ่ง จริงๆ วิธีการก่อสร้างมันไม่มีอะไรยากมากหรอกครับทุกวันนี้มันมีมืออาชีพหมด เราก็แค่จ้างเขาก็จบแล้ว We are developer ฮะ not contractor เราไม่ใช่ผู้รับเหมา คือรู้แต่ไม่จำเป็นต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้ เพราะทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้ไปลงละเอียดฮะ ไม่สนใจว่าคุณจะทำยังไง ผมสนใจแค่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันจะเป็นยังไง ตามคุณภาพที่เราต้องการครับ